งานเสริมสร้างรายได้แบบสะสม ทำมากได้มาก ทำจริงได้จริง เราเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆ ที่ไม่มีรถยนต์ได้มีส่วนร่วมในการสร้างรายได้แบบสะสมทรัพย์ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้รวยข้ามคืนนะคะ เพื่อนๆที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ เพื่อนๆที่กำลังฝึกงาน เพื่อนๆที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน เพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว เหมาะมากสำหรับงานนี้นะคะ TransFeed คืออะไร TransFeed คือแอปพลิเคชันที่ให้บริการแบ่งปันรถยนต์ เพื่อการเดินทางท่องเที่ยวและธุรกิจสำหรับคนไทยและต่างชาติ เรามีโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยวมาตรฐานแบบส่วนตัว ให้เลือกจำนวนมาก ครอบคลุม 11 จังหวัด ยิ่งไปกว่านั้น ลูกค้ายังสามารถกำหนดสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร หรือสถานที่ที่ต้องการจะไปได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้เรายังมีบริการรับส่งสนามบิน บริการทริปท่องเที่ยววันหยุดแบบกลุ่ม แบบเดินป่าแคมปิ้ง และบริการอื่นๆ ที่จะเปิดตัวให้บริการในอนาคต เช่น บริการส่งพัสดุ เป็นต้น TransFeed เริ่มเปิดให้บริการแล้วในวันที่ 1 มีนาคม 2568 ก่อนที่จะไปลงในรายละเอียด เราขอนำเสนอสถิตินักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทย ในปีที่ผ่านมา 2024 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศรวมทั้งสิ้นประมาณ 35.5 ล้านคน โดย 5 อันดับแรกคือ จีน มาเลเซีย อินเดีย เกาหลีใต้ และรัสเซีย นักท่องเที่ยวจีนประมาณ 6,200,000 คน มาเลเซียประมาณ 4,500,000 คน อินเดียประมาณ 1,900,000 คน เกาหลีใต้ประมาณ 1,700,000 คน และรัสเซียประมาณ 1,500,000 คน นอกจากนี้ยังพบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 46% กลับมาเที่ยวประเทศไทยซ้ำเป็นครั้งที่ 2-4 รัฐบาลตั้งเป้าหมายในปีนี้ 2025 จะให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยถึง 40 ล้านคน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ ดังนั้นเราจึงควรถือโอกาสนี้นำเสนอบริการแบ่งปันรถยนต์ เพื่อการเดินทางท่องเที่ยวและธุรกิจให้กับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้อและความต้องการใช้บริการการเดินทางสูงมาก เพื่อนๆไม่ควรมองข้ามโอกาสนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือตัวอย่างหน้าแอปของผู้ใช้งานของแอป TransFeed มองจากด้านซ้ายมือนะคะ ภาพแรกคือหน้าเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Gmail ภาพที่ 2 คือหน้าหลัก ภาพที่ 3 คือหน้าทริปส่วนตัว ภาพที่ 4 คือหน้าทริปกำหนดเอง ภาพที่ 5 คือหน้าทริปแบบกลุ่ม ให้บริการเฉพาะวันหยุด ถ้าเพื่อนๆต้องการเข้าไปดูในแอป ให้เพื่อนๆติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านไลน์ทางการของเรา ID Line คือ @seals เพื่อขอรหัสแนะนำเข้าสู่ระบบนะคะ TransFeed เปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่ไม่มีรถยนต์ แต่มีความต้องการเข้าร่วมทำงานเพื่อสร้างรายได้เสริม ในฐานะฝ่ายขายอิสระ เราขอเน้นย้ำว่าฝ่ายขายอิสระ คำว่าอิสระไม่ได้หมายความว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ หากตัดสินใจร่วมทำงานกับเราแล้ว เพื่อนๆจะต้องทำทันทีเมื่อมีเวลาว่าง เพราะเรามีเป้าหมายให้เพื่อนๆบรรลุนะคะ ถัดมาคือคำถามที่ว่าใครเหมาะกับงานนี้ คนที่เหมาะกับงานนี้คือเพื่อนๆที่รักงานขาย ชอบคุยมีปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไป เพื่อนๆที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน เพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว เช่น พนักงานส่วนหน้าของโรงแรม รีสอร์ท สนามกอล์ฟ ร้านอาหาร เป็นต้น ต่อไปคือคำเตือน ใครไม่เหมาะสมกับงานนี้ เพื่อนๆที่ไม่เหมาะกับงานนี้คือ คนที่หาเช้ากินค่ำ ต้องมีรายได้เข้าบ้านทุกวัน ไม่เหมาะกับงานนี้นะคะ เพราะเพื่อนๆจะไม่สามารถมีรายได้เข้าบ้านทุกวันได้ แถมยังต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวมากๆอีกด้วยนะคะ ฝ่ายขายอิสระมีหน้าที่อะไร 1. ฝ่ายขายอิสระมีหน้าที่แนะนำแอปนี้ให้กับคนที่มีกำลังซื้อ ทั้งคนไทยและต่างชาติที่ไม่ใช่เพื่อนสนิทหรือญาติ 2. ฝ่ายขายอิสระมีหน้าที่ขายทริปท่องเที่ยวมาตรฐานแบบส่วนตัวและแบบกลุ่ม เพื่อสร้างยอดขาย และบรรลุเป้าหมายการสร้างรายได้แบบก้าวหน้าในแต่ละเดือน 3. ฝ่ายขายอิสระมีหน้าที่สอนลูกค้าใหม่ให้ใช้งานแอปเป็น เพื่อลูกค้าจะได้สั่งซื้อจองทริปได้ด้วยตนเองในอนาคตหากมีความต้องการเดินทางท่องเที่ยวหรือทำธุระ ขอให้เพื่อนๆทำทันทีเมื่อมีเวลาว่าง ทำมากได้มาก ทำจริงได้จริง ทำเล่นๆเราไม่รับเพราะเสียเวลาฝึก ฝ่ายขายอิสระทุกคนจะมีรหัสแนะนำส่วนตัว 6 หลักนะคะ วิธีการทำงานขายอิสระมี 4 ขั้นตอนคร่าวๆดังนี้ 1. เล่นแอปให้ชำนาญที่สุด สามารถสาธิตวิธีการจองทริปทุกแบบให้ลูกค้าได้เห็นอย่างคล่องแคล่ว การใช้งานทริปกำหนดเอง น่าจะยากสำหรับลูกค้าผู้ใช้งานใหม่ เพราะต้องใส่ข้อมูล ชื่อจุดหมายและที่อยู่เต็ม ซึ่งต้องก๊อปมาจาก Google Maps แล้วมาวางในแอป ฝ่ายขายอิสระจะเป็นผู้สอนผู้ใช้งานใหม่ให้เล่นแอปเป็นนะคะ 2. สร้างสื่อโฆษณา สื่อจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ สื่อแบบดั้งเดิม เช่นป้ายโฆษณา สำหรับชูให้คนเห็นตามสถานที่ท่องเที่ยว และสื่อดิจิทัล เช่น TikTok เพื่อนๆ สามารถเลือกสื่อโฆษณา ตามแนวที่เพื่อนๆถนัดได้เลย ใครถนัดชูป้าย เราก็จะมี artwork ให้ไปพิมพ์บนแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ใครไม่ถนัดชูป้ายก็ใช้สื่อดิจิตอล 3. ทำทันทีเมื่อว่าง ใครถนัดชูป้ายหรือต้องการฝึกพูดคุยภาษาต่างชาติ ก็ให้ลงพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ใครถนัดสื่อโซเชียลก็ให้ทำคลิปรีวิว แนะนำการใช้งาน ลงโซเชียลทันทีเมื่อมีเวลาว่างนะคะ 4. บรรลุเป้าหมาย คือหาให้ได้ 200 ผู้ใช้งานใหม่ต่อปี หรือ 400 ผู้ใช้งานใหม่ต่อ 2 ปี ค่าตอบแทนที่เพื่อนๆจะได้รับคือค่านายหน้า คิดจากราคางานที่คนขับรถได้รับก่อนหักคอม 10% ฝ่ายขายอิสระจะได้รับค่านายหน้าแบบก้าวหน้า 1-4% แปรผันตามจำนวนยอดรวมผู้สั่งซื้อต่อเดือน เช่น หากมีจำนวนจองทริป 1-10 คำสั่งซื้อต่อเดือน ฝ่ายขายอิสระจะได้ค่านายหน้า 1% หากมีการจองทริป 11-20 คำสั่งซื้อต่อเดือน ฝ่ายขายอิสระจะได้ค่านายหน้า 2% ทั้ง 20 คำสั่งซื้อ หากมีการจองทริป 21-30 คำสั่งซื้อต่อเดือน ฝ่ายขายอิสระจะได้ค่านายหน้า 3% ทั้ง 30 คำสั่งซื้อ หากมีการจองทริป 31-40 คำสั่งซื้อต่อเดือน ฝ่ายขายอิสระจะได้ค่านายหน้า 4% ทั้ง 40 คำสั่งซื้อ ทุกการจองทริปจะต้องสมบูรณ์ภายในเดือนเดียวกัน จึงจะนับรวมในยอดการคำนวณค่านายหน้านะคะ เครดิตคืออะไร เครดิตคือเงินค้ำประกันการทำงาน เติมแล้วไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ เพื่อนๆที่ตัดสินใจเข้าร่วมทำงานฝ่ายขายอิสระกับเรา จะต้องเติม 300 เครดิต หรือ 300 บาท เข้าไปในกระเป๋าเงิน เพื่อเป็นการค้ำประกันว่าเพื่อนๆสามารถทำตามเป้าหมายที่เรากำหนดให้ฝ่ายขายอิสระทุกคนต้องบรรลุให้ได้ภายใน 2 ปี ดังนั้นเพื่อนๆที่ไม่มั่นใจว่าจะหาลูกค้าใหม่ ให้แอปได้ 200 ผู้ใช้งานใหม่ต่อปี หรือ 400 ผู้ใช้งานใหม่ใน 2 ปี ก็ไม่ต้องสมัครเข้าร่วมทำงานกับเรานะคะ จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถหาลูกค้าผู้ใช้งานใหม่ ให้เราได้ 400 คนใน 2 ปี แต่ได้ค่านายหน้าไม่คุ้มค่า ก็สามารถยกเลิกการเข้าร่วมได้ และสามารถทำเรื่องปิดบัญชี และถอน 300 เครดิตออกมาเป็นเงินสดได้ โดยจะมีค่าบริการปิดบัญชี 100 บาท และค่าธรรมเนียมธนาคารเล็กน้อย โอกาสหรือภาพลวงตา เพื่อนๆจะมองงานนี้เป็นภาพลวงตาก็ได้ ไม่แปลกอะไร เพราะทุกวันนี้มีการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตจำนวนมาก แต่เรามั่นใจว่าเพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว เช่นพนักงานส่วนหน้าของโรงแรม หรือเพื่อนๆที่รักงานขาย เพื่อนๆที่ต้องการฝึกภาษาต่างชาติ จะมองงานนี้เป็นโอกาสอย่างแน่นอน หากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้และมีเพื่อนทำงานในสายงานเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ช่วยแชร์คลิปนี้ให้เขาเหล่านั้นได้พิจารณาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะตัดสินใจว่างานนี้คือโอกาสหรือภาพลวงตา เรามาพิจารณาจุดแข็งและจุดอ่อนกันก่อนดีไหมคะ เริ่มต้นที่จุดอ่อนกันก่อนนะคะ TransFeed มีจุดอ่อนคือเป็นแอปใหม่ เป็นเว็บแอป ไม่ใช่โมบายแอป ต้องใช้เวลานานพอสมควร กว่าจะเป็นที่รู้จักและใช้งานเป็นของลูกค้าคนไทยและต่างชาติ ส่วนจุดแข็งของ TransFeed คือเราสร้างและออกแบบระบบแบ่งปันรายได้ให้กับพันธมิตรของเราทุกคนอย่างเท่าเทียมกันตั้งแต่เริ่มแรก ใครมีรถนำรถเข้าร่วมให้บริการ ใครไม่มีรถมาเป็นฝ่ายขายอิสระ ให้โอกาสทุกคนเข้าร่วมนับหนึ่งและเติบโตไปพร้อมๆกันกับเรา หากเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านไลน์ทางการ @SEALS ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เรามีเจ้าหน้าที่ตอบกลับในเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่ใช่ตัดสินใจตามอินฟู เพราะทางใครก็ทางของคนนั้น ทางของแต่ละคนแตกต่างกัน เมื่อเลือกเข้าร่วมทำงานแล้ว ก็ทำให้เต็มที่นะคะ เพราะระยะเวลา 2 ปี จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำได้หรือไม่ได้ หากเพื่อนๆละทิ้งงานนี้ระหว่างทาง เพื่อนๆจะถูกยึดเงินเครดิตทั้งหมดนะคะ นี่คือข้อตกลงที่ทุกคนต้องทราบและยอมรับกติการ่วมกันก่อนเข้าร่วมทำงาน เพื่อนๆที่ไม่จริงจัง ทำแบบเล่นๆ ก็โปรดอย่าสมัครเข้ามาเลยนะคะ เสียเวลาทั้งสองฝ่าย ต่อไปคือ 6 ขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมทำงานขายอิสระ 1. บอกหรือขออนุญาตผู้ปกครอง สำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ ยังต้องขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่ ควรบอกให้ท่านรับทราบก่อนเข้าร่วมนะคะ 2. เข้าเว็บแอป ผ่านคอมหรือผ่านมือถือก็ได้ โดยใช้ รหัสแนะนำ 6 หลักที่เจ้าหน้าที่ให้มา 3. อ่านระเบียบปฏิบัติกติกาให้เข้าใจอีกหลายๆ ครั้ง เพื่อทำความเข้าใจ จุดไหนไม่เข้าใจให้สอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านไลน์ทางการของเรานะคะ 4. วางแผนและกำหนดวิธีการทำงานของเพื่อนๆด้วยตนเอง เรากำหนดเป้าหมายหลักให้เพื่อนๆได้คือ 400 ผู้ใช้งานใหม่ต่อ 2 ปี แต่เพื่อนๆต้องวางแผนวิธีการทำงานของเพื่อนๆเอง 5. เลือกสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อนๆจะต้องเลือกแนวที่เพื่อนๆถนัด เพียงแนวเดียว หรือถ้าถนัดทั้งสองแนวก็ได้ แต่เราไม่แนะนำ เช่น ถนัดคุยกับผู้คน ก็ทำป้ายฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับชู ให้คนเห็นในแหล่งท่องเที่ยว หรือถนัดสื่อโซเชียล ก็ทำคลิปสั้น คลิปยาว คลิปแนวตั้ง คลิปแนวนอน เผยแพร่ในสื่อโซเชียลของเพื่อนๆเองนะคะ สื่อทั้งสองแบบอย่าลืมใส่รหัสแนะนำ เป็นตัวเลข 6 หลักของเพื่อนๆลงไปในสื่อโฆษณาด้วยนะคะ 6 ลงมือปฏิบัติ ทำทันทีเมื่อมีเวลาว่าง ใช้เวลาวางแผน 1-2 วันก็พอ หลังจากนั้นลงมือทำทันทีเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปมาถึงตอนท้ายนี้ เราขอให้เพื่อนๆช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่มีอาชีพปักเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพราะเขาเหล่านั้นอาจจะสนใจงานขายอิสระที่เรานำเสนอนี้ได้ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย